ก็มาอยู่ในเกมนะครับ อันนี้จะมีนะครับ อ่าเทพนะครับมาให้เลือกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ มีมีเทพตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็นะครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นเทพใหม่นะครับ อาทิตย์ส่องแสงนะครับ เบ่งบานก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็ได้แต่ว่าเก่า แต่ว่ามันมีตรงนี้มาให้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มันแบบอ่า ต่างมานะครับ มันมีมาให้เลือก แต่ว่านะครับ เราต้องมาดูแบบนี้นะครับ เวลาเรามีเทพมานะครับ ทุกสัปดาห์ในวันจันทร์นะครับ มันจะมี มาใหม่นะครับ อันนี้ ก็ขอ แคปนิดนึงนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ มีเทพอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับมี อ่าสองแบบนะครับที่จะใหม่หน่อย แต่ว่าเบ่งบานผมก็มีนะครับ เราเห็นนะครับอ่าแล้วเราก็ต้องมาเลือกดูนะครับว่าเราต้องการไหมนะครับ ที่จริงนะครับมาผมมีเทพที่ต้องการออกมามันออกมาเยอะด้วยนะครับ ต้องมาดูด้วยนะครับว่าเบ่งบานทำอะไรได้บ้างมีตัวอะไรนะครับ ตัวที่ไม่ใช้นะครับอ่าก็ตัดไปก่อนนะครับ นี่นะครับอ่าเทพนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีตัวน่าสนใจนะครับอ่า ต้องมาดูความสามารถด้วยนะครับว่าเราต้องการไหมนะครับ ถ้าเป็นเทพนี้นะครับ เมื่อฝ่ายศัตรูปล่อย skill เทพเจ้านะครับ คือมันเอาไว้อ่ากรณีนะครับ มันมีเงื่อนไขคู่ต่อสู้ต้องมีเทพด้วยนะครับ เราจึงออก skill ได้นะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำ damage กายแล้วก็กลยุทธ์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อขุนพล ศัตรูทั้งหมดนะครับ ที่มีสถานะสับสนนะครับ โดนทั้งหมดนะครับ ตัวไหนที่โดนสับสนก็จะติดด้วยนะครับอันนั้นก็มันจะ combo กันนะครับ ทำให้นะครับพวกเขาได้รับนะครับสถานะนะครับ เขาติดสถานะปัญญาก็มีโอกาสที่จะโจมตีฝั่งตนเอง หรือว่าจะมอบ buff ให้ฝั่งเรานะครับ แต่ว่า สับสนนะครับ มันไม่ได้ออก การันตีทุกรอบนะครับว่ามันจะทำได้นะครับ มันมีแค่โอกาสนะครับที่จะเกิดการทรยศกันนะครับ และทำให้พวกเขานะครับสับสนมันติดสองรอบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ ตัวไหนนะครับ ติดสับสนก็จะโดนต่อเนื่องนะครับสำระนะครับสถานะลบ ทั้งหมดให้ตนเองนะครับ ได้โทสะได้เทิร์นนะครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับ อันนี้นะครับเป็นเทพเก่าแต่ว่ามีเทพตรงนี้มาด้วยนะครับ อันนี้ <laughs> อ่า skill เหมือนมึนๆนะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันตัวน้อยไปหน่อยผมเลยไม่ใช้นะครับ ถ้าเป็นแบบเทพใหม่นะครับที่มานะครับ เหมือนเหมือนจะมีนะครับ อ่า ถ้าเป็นแบบเทพเทพใหม่มันจะมีแบบนี้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้สองตัวนะครับ อ่า ถือว่านะครับใช้ใช้คอมโบได้นะครับ ผมก็พอมีน่าจะพอโอกาสนะครับ สัปดาห์ต่อไปน่าจะได้นะครับ แต่อันนี้นะครับ ก็ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะแต่ว่า สีจอมมารนะครับ ก็มันก็มีแต่ว่านะครับยังยังไม่ได้นะครับอ่าตัวเลือกนะครับที่จะเป็นไปได้ที่ผมจะเลือกนะครับ ตอนนี้นะยังไม่มีตัวเลือกมากอ่าท็อปที่เป็นตัวมาใหม่นะครับ ยังไม่มีนะครับ เทพนี้เทพนี้แล้วก็เทพนี้นะ อันนี้เก่าแล้วนะครับ อันนี้อ่ามันพอมีนะครับ แต่ว่าคอมโบตัวมันน้อยนะครับ อันนี้ก็น้อยไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยเลือกแบบนี้นะครับ เวลาเลือกแล้วนะครับทำอะไรนะครับ ก็ไปสุ่มนะครับ ผมมีตั๋วนะครับหกสิบห้านะครับ มันเยอะนะครับ สุ่มได้นะครับ เราก็ต้องสุ่มเอานะครับ อันนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เคยเปิดสลับไปมาแล้วไม่มีผลนะครับ อ่า ระดับสามเลยนะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบซ้ำตัวเก่านะครับ แต่ก็มันจะมีการันตีให้นะครับ คือเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะได้แบบไหนนะครับ แต่มันจะการันตีให้นะครับนี่ครับ ถ้าอยากได้เทพใหม่นะครับ แบบนี้นะครับแปดรอบนะครับ มันหนักไปนะครับ ผมไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะครับ โอกาสที่จะได้เทพมาใหม่นะ แล้วก็นะครับ แป๊บเดียวเราก็จะได้ของมานะครับนี่ครับ อันนี้นะครับคือเทพที่มีแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับเทพใหม่เทพใหม่ อะไรนะครับ เดี๋ยวผม ผมหาไม่เจอนะครับ ไม่น่าผิดนะครับ เทพมงคลนี่นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้แล้วก็จะมีนะครับ ตัวเราก็จะเล่นเยอะเล่นง่ายหน่อย ก็มันจะหาแบบนี้นะครับ คือเราก็หามาได้นะ ถ้าเราต้องการนะครับ ทุกครั้งนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับ เราไปรอนะครับมา วันจันทร์มันจะมีมาให้ให้เราเลือกนะครับ เราเลือกว่าจะเอา ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่สุ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการสุ่มไปมันก็ไม่ได้นะครับ มันไม่การันตีให้นะครับ เราจะลำบากนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ เวลานะครับผมเล่นนะครับนานมากนะครับ สี่ปีห้าปีได้นะ อันนี้ใช้เวลานานไปหน่อยนะครับ ก็มีของมีอะไรเยอะนะครับ ถ้าจะนะครับ ขึ้นไปนะครับระดับสูงๆมันก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับเกินกว่านั้นก็ทำคลิปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าระดับสูงเกินไปมัน ก็ผม ก็ เหมือนนะครับ เหมือนอาจารย์นะครับในระดับนะครับ มัธยมนะครับ ถ้าสูงกว่านั้นผมก็สอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะรู้หมดแล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปนะครับระดับนะครับ ปศุสัตว์แล้วก็อาจจะต่ำๆลงมานะครับทำคลิปแนวทางอะไรต่างๆไปนะครับ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้เยอะไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้นะครับเทพมาหนึ่งเทพนะครับ เพราะว่าเป็น skill combo กันด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะครับสำหรับตัวเทพนะครับ